นี่นะคะ คือสไลเดอร์ที่เราทำ3 ปี 13 เดือน
3 เดือนครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับสไลเดอร์ของเราที่ทำเล่นที่บ้านเองนะครับ
ใช่
เป็นสไลเดอร์ยาว6 เมตร เดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมถึงทำสไลเดอร์อันนี้นะ ตอนนั้นเป็นช่วงโควิดไงไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่ได้ไงใช่ไหม สนามนักเรียนในหมู่บ้านก็เล่นไม่ได้ สวนสนุกก็ไปไม่ได้พาวเวอร์แลนด์ก็ไปไม่ได้ พี่ตองก็เลยอยากบอกอยากเล่นสไลเดอร์ ออนไลน์ก็ อันหนึ่งหลายหมื่นพ่อก็เลยทำให้เล่นเองเลยวันนี้ นะ ลงทุนประมาณไม่ถึง 1,000 บาท ได้สไลเดอร์ยาว6 เมตรเล่นที่บ้าน โอเคไหม
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยว่าเราพ่อทำยังไง
ตอนนี้พ่อกำลังประกอบสไลเดอร์ให้อยู่นะครับนี่ยาวมากเหนื่อยไหมครับพ่อ
ได้อยู่นะ
ตอนนี้นะครับพ่อผมทำเสร็จแล้วดู นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าผมจะเล่นสนุกขนาดไหนไปดูกันเลย
หลักการมันก็คือเนี่ยครับ เป็นเหล็ก2อันแบบนี้แล้วก็ข้างในก็จะมี roller หมุนแบบนี้นะมันจะหมุนได้แบบนี้ โอเคถ้างั้นพร้อมยัง นี่เป็นการเล่นครั้งแรกของพวกเรานะครับ
ใช่
ดูสิ
ขึ้นทางข้างล่าง
ดูสิจะเป็นยังไงจะได้ไหม
ทางข้างล่างครับ
อันนี้พ่อ safety ไว้ให้นิดหนึ่งนะมีผ้ามีอะไร นิ่มๆไว้นิดนึงเผื่อตก
บุกมาเลย
ไป
บุก
เร็ว
ไป อันนี้มันคือเสียวมาก
ฮะ แต่มันก็เสียวหน่อยนะโอเค
แต่มันกลัวมาก
ฮะ
เลยนะ
น่ากลัวมากน่ากลัว อ๋อ เป็นไงบ้างคุณ
สูงมาก
สูงมากสูงมากสูงประมาณ1 เมตร1 เมตรกว่า
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ปล่อย
ไหนดูสิ พอจับ โอ้
เจ็บ
ได้ไหม
มันเป็นอะไรที่มันเจ็บตูดมากเลย
เป็นอะไรนะ
มันเป็นอะไรที่มันเจ็บตูดมากเลย
เจ็บตูดมากเลยอะ
ไม่ไปอ่ะพ่อ ตูดมันติด
ฮะ ตูดมันติดใช่ไหม
แล้วก็ขามันก็ติดเลย
ขามันก็ติดมันไม่ลื่นเลยใช่ไหม ผิดแผนของที่พ่อคิดไปแล้วล่ะ เอาไงดี
ไปหาที่ลง
หาตัวช่วยดีกว่าไหมอะไรมาลองมันน่าจะ work นะพี่ตองนะ เดี๋ยวเราไปหาก่อนนะ
วันนี้เจอตัวช่วยนะครับ นี่คือฝาสมุดหนังสือของผมนะครับ
ลองดูซิว่ามันจะช่วยได้ไหม
ช่วยได้
ลองดูนะ
ลองดูนะ
ไป ตองขึ้นไป ขึ้นเองนะครับพี่ตอง
ครับ
ดูสิ
มันเร็วมาก
ไปแล้ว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 
เอาไปวาง
มาแล้ว เสียวไหมเสียวไหม
เดี๋ยวนะ
เสียวอยู่นะ เป็นไงข้างล่างอย่าเพิ่งมองข้างล่างก่อนเป็นไง ไกลอยู่นะ
ไข่มือ
พร้อมแล้ว
ลองดูนะ
โอ้ โอ้ โอ้
เอ้
เป็นไงเป็นไง
ยสนุกอ่ะ
เอาไปพร้อมยังไปเองเลย
บัน
โอ้
สนุกมาก
ฮะ เอาพี่ตองมาแล้วนะพร้อมไหม บายโอ้
เอามาก เมื่อกี้สนุกมากเลยอยากเล่นต่อก็ได้เล่นแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เหงื่อแตก
โอ้ ขึ้นไปเองนะโอ้โยกด้วยโยกด้วยเอาดิฝึกความอ่ะ เอา
มา
ตั้งตรงๆตั้งขาตรงๆ
ลูกมากันแล้ว
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมครับ
ดูดูเลยดูเลยดูเลย โอ้
เคยอยู่
โอ้โหสุดยอด
ทำท่าเลย
เล่นคนเดียวขึ้นไปเองเลยเหรออ่ะขึ้นไป ได้ไหมได้ไหมใช้ความพยายามหน่อย โยกนะโยกนะ ถ่ายขึ้นไป ระวังตกระวังตกทำยังไงจะตกอ่ะ เอาเอา
ระวังเลยด้วย
เอาเอาเอา
ต้องการช่วยหน่อย
ฮะ
ต้องการช่วยหน่อย
ช่วยตัวเองสิลูก เก่งมาก เก่งเก่งเก่ง โอเคมีท่าไหมวันนี้
เดี๋ยว
พร้อมแล้ว แหน่ท่าอะไร
อะไรครับแล้วก่อน
ระวังตกระวังตก
ไปดีขึ้นใหม่
ไงเสียวไหมเสียวไหม
เสียวหรอก ใครไปเสียวแค่นี้เอง
เออนะอ่ะโอ้ย
แค่เนี้ยจิ๊บจอย
จิ๊บจอย
มันปอกกล้วยที่กำลัง ไป
ไป
วันนี้สนุกมากเลยครับ
เหนื่อยมากด้วยเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
สนุกด้วยใช่ไหม ได้ฝึกการทรงตัวเดินขึ้นไปเห็นไหม ยากไหมขึ้นไปตอนยากขึ้นไปยากไหมประบุญ
ไม่ยาก
ขึ้นไปไม่ยากพี่ตองยากไหม
ไม่ยาก
ขึ้นไปไม่ยากใช่ไหมลงมาเป็นไง เสียว
ผมไม่เสียวผมไม่เสียว
เอ้าเหรอโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวคราวต่อไปพ่อจะทำของเล่นอะไรให้เล่นอีก เรามาคอยติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้
ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย